หูฟังแบบมีสายจาก Enyx E1XR ใครที่อยากได้หูฟังแบบมีสายแล้วเบื่อ in-ear มันอัดเข้าไปอยู่ในหู มาลองตัวนี้เลย นี่หูฟังแบรนด์คนไทยที่ผ่านมาตรฐานการผลิตระดับสากล เพราะว่าตัวนี้เป็นทรง earbud ปลายสายจะมีทั้ง Type C แล้วก็แจ็ค 3.5 นะครับ มีฟังก์ชัน control ที่หูฟังมาให้ เพิ่มเสียงลดเสียง หยุดเพลงเล่นเพลง ค่าตัวเบาด้วยอ่ะผมจะเล่าประสบการณ์การใช้งานหูฟังตัวนี้ให้ฟังกัน อย่างแรกเรามาพูดถึงเสียงเบส เสียงเบสตัวนี้นุ่มมาก ไม่กระแทกหู แล้วก็นุ่มนวล คือฟังเพลินอ่ะ ตัวนี้เป็นหูฟังที่ฟังเพลินมากเลย ส่วนเสียงกลางใครจะเอาไปดูหนังฟังพอดแคสต์ตัวนี้เสียงกลางไม่อื้อฟังชัด ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของหูฟังมีสายกันบ้าง 1 ก็คือไม่ delay 2ไม่ต้องห่วงแบตเตอรี่ของหูฟังหมด ข้อดีของทรง earbud ทรง earbud เวลาเราใส่หูมันจะสบายหูมากๆ มันจะไม่เหมือน in-ear ที่ไปอัดอยู่ในรูหูเนี่ยบางทีก็เหงื่อออก แล้วก็บางคนนะเชื่อว่าบางคนก็เจ็บหูเวลาฟังนานๆ
ทดสอบเสียงไมค์จาก Enyx E1XR
ตัวนี้เขามีกล่องมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งมันงัดตรงนี้เปิดขึ้นมาแล้วก็เอาไปแขวนได้ ใครสนใจตัวนี้นะครับ ผมปักพิกัดเอาไว้ให้แล้ว เจ้านี้แบรนด์คนไทยทำหัวชาร์จมาแล้วใช้งานได้ดีด้วย